ลัคนาราศีพิจิกในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะคะ หน้าที่การงานเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะคะ คนรอฟังข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานจะได้รับทราบข่าว คนคิดการทำงานหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาในช่วงระยะเวลานี้ หนทางค่อนข้างดี มีแนวโน้มไปได้ดี และมีความมั่นคง การเงินยังเกี่ยวพันอยู่กับเรื่องของเพื่อนฝูงสังคม หรือว่าต้องใช้การติดต่อสื่อสารหรือว่าการเจรจาเป็นหลัก ลาภผลโชคลาภเพื่อนเพศชายจะนำมาให้ เดี๋ยวไปติดตามการเดินทางของดาวประจำตัวของคุณในดาวพยากรณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าพยากรณ์ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ส่วนลัคนาก็คือวัน เวลาเกิดนะคะ นำไปผูกดวงหาลัคนาถ้าง่ายที่สุดก็ไปเปรียบเทียบตารางลัคนาได้ในลิงก์ Facebook ที่แอดมินทิ้งไว้ให้ที่ใต้ชื่อช่องนะคะ แอดมินพูดเร็วไปช้าไป เข้าไปปรับการตั้งค่าได้ตรงรูปฟันเฟืองของคลิป เข้าไปที่การตั้งค่าความเร็วปรับความเร็วช้าได้ ตามที่คุณสะดวกที่จะฟังเลยค่ะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาเริ่มต้นตามดาวดวงแรกของชาวลัคนาราศีพิจิกกันด้วยดาวพระเกตค่ะ ที่เป็นเลขเก้าไทยเห็นไหมคะ ดาวพระเกตนั้นจะย้ายตั้งแต่วันที่สามไปอยู่ในเรือนพันธุเล็งกับดาวพระเสาร์เจ้าเรือนสหัชชะ ซึ่งสหัชชะก็คือเพื่อนฝูงญาติมิตรการติดต่อสื่อสารเรื่องงานเอกสารการประสานงานต่างๆ นี่ถือว่าน้ำหนักของดาวค่อนข้างดีทีเดียว เมื่อเล็งกันในขณะที่ลัคนาราศีอื่นอาจจะปรวนแปรหรือว่ามีเรื่องมีราวเกิดขึ้น แต่ของพิจิกในช่วงนี้นั้น การที่พระเกตเข้าสู่เรือนพฤเรือนสุภะเนี่ยจะทำให้เจ้าชะตามีนิสัยหรือว่า มีลักษณะบางสิ่งบางอย่างที่ชอบไปทำบุญ ชอบไปวัด ชอบทำทาน ชอบถือศีลภาวนา แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากมากขึ้น คุณจะมาในทางด้านของศีลธรรมนะคะ มีคุณงามความดีแล้วก็มีจิตใจที่ยกสูงขึ้น เรียกว่ามีความเป็นห่วงเป็นใย ผู้ที่อยู่ในสถานะที่ต่ำกว่าคุณนะคะ ทีนี้พอเล็งกับดาวพระเสาร์เจ้าเรือนสหัชชะ บางเรื่องมันอาจจะมีร้อนอกร้อนใจเข้ามาบ้างเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงสังคม แต่ความที่เกตอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็กลายเป็นว่าในระยะนี้ชาวพิจิก เข้าอกเข้าใจเขามากกว่าที่จะไปบู๊กับเขา เพื่อนฝูงญาติมิตรอาจจะสร้างปัญหาให้แต่คุณกลับ เข้าใจอ่ะหรือเรียกว่ามีวุฒิภาวะที่มากขึ้น นึกถึงใจของอีกฝ่ายได้มากขึ้น ซึ่งแอดมินมองว่าตรงนี้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าการคิดแบบนี้เท่ากับส่งเสริมให้พระเกศ ไปอยู่ในทางที่ดีมากขึ้น ทำให้โชคชะตาและชีวิตของคุณนั้นดีมากขึ้นกว่าปัจจุบัน ถ้าคุณกำลังมีปัญหาอยู่ปัญหาก็จะหลุดพ้นจากปัญหานะคะ การเดินทางในระยะใกล้การติดต่อสื่อสารหรือว่างานเอกสารงานประสานงานต่างๆ มันจะสำเร็จลุล่วงด้วยเพื่อนฝูงจะช่วยกันไปซะหลายส่วนเลยนะคะ ซึ่งไปสอดคล้องกับดาวพุธที่ได้ตำแหน่งราชาโชค มหาจักรและอุดสถิตอยู่ในภพลาภะ ตัวพุธนี้เองเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วย พอเขาได้ตำแหน่งเกษตรในลาภะ ปัญหามีไหมปัญหาก็ต้องมีแน่นอน เพราะว่าตัวเขาเองเป็นมรณะเช่นกัน สอดคล้องกับพระเกศเล็งสหัชชะ ดังนั้นเพื่อนฝูงหรือสังคม จะมีส่วนทำให้คุณเสียหายแน่นอน แต่ปรากฏว่าคุณกลับจะได้รับประโยชน์จาก การนี้ นะคะ เพราะว่าเรือนลาภะนั้นนับว่าเป็นเรือนสุภะของเรือนเพื่อนฝูงสังคม คุณก็จะรอดพ้นไปได้ด้วยความเป็นราชาโชคเป็นอุดของดาวพุธนี่แหละ คือมีปัญหาแล้วเพื่อนจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วมันส่งผลดีให้กับชาวพิจิก ดังนั้นเมื่อคุณคลี่คลายปัญหานี้ได้ด้วยสติปัญญา ปัญหาจบไปโดยที่ไม่ใช้อารมณ์ คุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่ค่อนข้างดี ชาวพิจิกบางคนนะคะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินทรัพย์สิน บางคนอาจจะไปได้ทำงานหรือไปเกี่ยวข้องกับการประกาศขายที่ขายทางซื้อที่ซื้อทางไปคือไปพบไปเจอหรือว่าไปเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวในทำนองนี้ ซึ่งแอดมินมองว่าก็ค่อนข้างดี คุณอาจจะได้ค่านายหน้า คุณอาจจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วย เพราะว่าพุธของคุณนั้นค่อนข้างเข้มแข็งนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย ดาวการงานเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหก คนที่รอฟังข่าวเกี่ยวกับเรื่องงาน จะต้องมีข่าวดีเข้ามา ให้คุณได้รับได้ยินได้ยนแล้วล่ะ คนที่มีงานงานก็จะยุ่งและวุ่นวายเพิ่มขึ้น คนที่ริเริ่มจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นงานอดิเรก หรือว่ากำลังจะหยิบจะจับทำสิ่งใด แอดมินบอกเลยในกรณีที่ดาวการงานของคุณมีตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณคิดค้น ขอเพียงว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำเป็นสิ่งที่คุณค้นคว้าศึกษาเรียนรู้จนชำนาญมาแล้ว ให้ทำเลยอย่าลังเล มั่นใจทำลงไป ดาวการงานของคุณแข็งแกร่ง คุณจะโชคโชคดีและมีชัยชนะจากอุปสรรคทุกอย่างในการทำสิ่งนี้ บางคนนะคะที่มีการงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็แน่นอนว่าเป็นห่วงเวลาที่คุณจะแก้ปัญหาที่มีอยู่ จะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การงานของคุณจะแสดงออกถึงความมั่นคงในเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญในห้วงระยะเวลานี้ พอวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ดาวพระอาทิตย์ย้ายไปกุมร่วมกับดาวพุธและดาวอังคาร ผลก็คือคุณจะยุ่งมากขึ้น มีงานทำมากขึ้นนะคะ หรือบางคนก็หาอะไรทำมากขึ้น ไม่ชอบว่าง หาอะไรทำอยู่ตลอดเวลา แอดมิน แอดมินส่งเสริมเลยว่าขอให้ทำจริงๆจังๆเถอะ คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณมีดาวที่ค่อนข้างเด่นนะคะ แล้วก็ประมาทไม่ได้ บางเรื่องเช่นกัน เพราะว่าพระราหูเล็งลัคนาอยู่ อะไรก็ตามที่มีคนเข้ามาพูดอย่าเชื่อคนง่าย และการที่พระราหูเล็งอยู่อย่างเงี้ยทำให้เรื่องซุบซิบนินทานั้นค่อนข้างแรงมากขึ้น เรื่องหน้าที่การงานอย่างแอดมินบอก หนักแน่นแล้วก็ลุยไปเลย ใครมาพูดอะไรศึกษาให้มันรอบคอบ ถ้าไม่รู้จริงไม่ต้องไปพูดต่อ ปิดปาก เม้มปาก กัดปากไว้เลย เพราะว่ามันจะสร้างความเดือดร้อนให้เรา ถึงแม้ว่าชาวพิจิกนั้นจะเป็นลัคนาราศีที่แอดมินเคยบอกเสมอว่าราหูเล็งลักแล้วคุณก็ยังเอาตัวรอดได้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ การที่ราหูเล็งลักขยับตัวอะไรมันก็จะเป็นเรื่องขึ้นมา ยิ่งไปขยับตัวทำในเรื่องที่ไม่ดี ก็จะยิ่งทวีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ดีมากขึ้น แต่ถ้าคุณไปขยับตัวทำเรื่องดีส่งเสริมดาวพระเกตอย่างที่แอดมินบอกมาตอนแรก มันก็กลายเป็นเรื่องที่ตีบวกบวกบวกไป เรื่องดีๆก็จะกลับวนมาหาคุณนะคะ ทีนี้สิ่งที่น่ากังวลและก็ต้องเตือนกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวตนของคุณเองนั้น เป็นดาวอริด้วย อะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนั้น แอดมินไม่กังวลเลยว่ามันจะไม่พาให้คุณไปสู่ความเจริญ คือหรือว่าประสบความสำเร็จอะไรทั้งนั้น เพราะว่าดาวมันให้ ดาวมันเด่นและดาวมันดี แต่ตัวเองเป็นอริในตัวเอง มีแต่ตัวคุณเท่านั้นนะคะ ที่จะท้อ มีแต่ตัวคุณเท่านั้นที่จะลุกขึ้นมาทำหรือไม่ มีแต่ตัวคุณเท่านั้นที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวได้ ดังนั้นต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาทำนะคะ เรื่องการเงินในเดือนนี้ เงินทองของชาวพิจิกเนี่ยยังพัวพันอยู่กับเรื่องของหน้าที่การงาน เพื่อนฝูงสังคม ครอบครัวญาติพี่น้อง กระแสเงินโดยมากแล้วจะเกิดจากการ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวส่วนนี้นะคะ เพราะว่า ดาวการเงินของคุณในช่วงต้นเดือนนั้นไปตกอยู่ในภพพันธุ พันธุก็ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอสังหาทรัพย์สิน มาจาก connection เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนๆอะไรแบบนี้ พอดาวพฤหัสยกย้ายในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเนาะ มันก็ยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงอยู่อย่างนั้นเองนะคะ ทีนี้ตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยเงินทองมันยังพัวพันอยู่กับครอบครัวอย่างที่แอดมินบอก การทำมาหาได้จะได้ดีมากๆเกี่ยวกับการขายที่ดินขายทรัพย์สินหรือว่ามีพวกร้านค้า มีพวกอาคาร มีเรื่องของการจัดสรรที่ดิน มีเรื่องของการไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ งานธนาคารงานการเงิน งานไฟแนนซ์ งานรถยนต์อะไรในทำนองนี้นะคะ บางคนญาติพี่น้องก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันลงทุนช่วยกันสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ทำงานกิจกรรมอะไรต่างๆในห่วงก่อนวันที่ ยี่สิบแปด คืออาจจะช่วยกันเปิดร้านลงทุนลงแรงให้คุณทำอะไรสักอย่างก่อนวันที่ ยี่สิบแปด พอหลังวันที่ ยี่สิบแปด ดาวการเงินของคุณถอยหลังเข้าสู่ลัคนาราศีมังกร ก็ยังไม่พ้นเพื่อนฝูงหรือว่าการติดต่อหรือว่าการพูดจาทั้งนั้น งานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้จะนำเงินนำทองมาให้นะคะ ทีนี้ดาว พฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นนิจมันก็มีโอกาสที่ว่ากระแสเงินที่เคยได้อยู่ มันไม่ได้ เพราะมันเป็นนิจไง มันก็จะเป็นนิจอยู่ช่วงระยะเวลาเดือนสองเดือนนี้เอง เดี๋ยวมันจะกลับเข้าไปสู่กระแสเดิม แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าคุณยังมีดาวลาภะที่ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่ ก็จะช่วยเหลือคุณได้ในกรณีนี้ ก็มีโอกาสที่ว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสไปสถิตอยู่ในลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องซื้อหาอสังหาริมทรัพย์นะคะ เห็นไหมคะ มันพัวพันกันหลายดาวเหลือเกิน ว่าคุณจะต้องไปข้องเกี่ยว แอดมินมองว่ามันอาจจะมีเรื่องของการขายทรัพย์สินได้ หรือว่าได้ค่านายหน้าเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินแน่ๆ ในกรณีที่ดาวพฤหัสบดีไม่ขัดกับพฤหัสบดีจรนะคะ ญาติพี่น้องก็จะมาช่วยมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองทรัพย์สิน แต่ถ้าว่ามันขัดกันและส่งผลไม่ดีต่อกันเนี่ย ให้สังเกตตัวเองว่า พอมันเสื่อมดาวพฤหัสตรงนี้เสื่อมมันมีโอกาสจะมีเรื่องวุ่นวายของการแบ่งที่ดินแบ่งทรัพย์สิน เรื่องตรงเนี้ย มันอาจจะเคยเกิดขึ้นแล้วแล้ววนกลับมาใหม่อีกระลอกหนึ่งก็ยังคงต้องเตือนกันว่าให้ระมัดระวังคำพูดคำจาอย่ารุนแรง เพราะว่าความคิดจะรุนแรงมากขึ้นทำให้คุณไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แต่ถ้าคุณไตร่ตรองมีสติรับรองเลยว่าคุณรอดปลอดภัย ถ้าคุณมีมุมมองที่ดีคุณจะได้การแก้ปัญหาที่ดีและผลลัพธ์ที่ดีจากเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็ชาวพิจิก ถ้าแอดมินบอกไปไม่รู้จะเชื่อหรือเปล่าว่าการที่คุณมีปัญหานั้นเน้นย้ำว่าคุณจะได้ผลตอบแทนและผลประโยชน์ที่ดีหลังจากคุณผ่านปัญหานี้ไปได้นะคะ อย่าใช้คำพูดและอารมณ์ที่รุนแรง อันนี้เตือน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 หลายๆรอบเลย แถมให้นิดนึงนะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ เพราะเวลาบอกว่าดาวการเงินคุณถอยหลังเงินมันจะน้อยลงเนี่ยอาจจะเสียกำลังใจกันได้ ในภพเรือนลาภะเนี่ยดีมากๆในเดือนกันยายนมันบอกมันบอกเลยว่าชาวพิจิกจะมีเพื่อนฝูงญาติมิตร คนคุ้นเคย คนนับถือกัน คนที่หวังดีต่อกันที่เป็นเพศชายเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณ คุณจะก้าวหน้า คุณจะแก้ปัญหาได้ คุณจะสมหวังได้จากคนที่ก้าวเข้ามาและเป็นเพศชายนี่เอง แม้แต่เจ้านายที่เป็นเพศชายก็นับรวมด้วยได้เช่นกัน ในส่วนของเรื่องความรักนะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยจะย้ายจากภพลาภะเข้าสู่ภพวินาศได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี คนโสดมีโอกาสจะพบคู่ที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าคนต่างประเทศหรือว่าพบกันทางออนไลน์ได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์หน่อย เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิลงภพเรือนวินาศ ด้วยเช่นกัน เพียงแต่ว่าชาวพิจิกนั้นโชคดีอยู่หน่อยตรงที่ดาวปัตตนิที่ลงภพวินาศนั้น เป็นดาวดวงเดียวกับวินาศและเป็นเกษตราธิบดี ความวินาศนั้นก็เลยจะทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะโดยปกติและดาวปัตตนิลงภพวินาศคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วน พิจิกฝ่ายชายจึงต้องระมัดระวังให้มากแต่พิจิกฝ่ายหญิงกลับมีเรื่องที่ทำให้ปัญหาเบาลงไปอย่างคาดไม่ถึง เพราะว่าพระอาทิตย์นั้นได้ตำแหน่งที่ดีในเรือนลาภะ พระอาทิตย์ก็คือเพศตรงข้าม ดังนั้นเพศชายให้คุณ แต่ฝั่งพิจิกนี้เป็นเพศชายใช่ไหมคะ ก็ต้องระมัดระวัง พิจิกที่เป็นเพศชายก็ต้องระมัดระวังเพศตรงข้ามทำให้เดือดร้อนก็คือระวังผู้หญิงจะทำให้เดือดร้อน แม้คุณจะแก้ไขไปได้แล้วในท้ายที่สุดก็ตาม คืออย่างร้ายที่สุด แอดมินก็จะทำนายว่าคู่ครองอาจจะสร้างปัญหาเล็กๆน้อยๆให้ตามแก้ไข อาจจะด้วยอารมณ์ของอีกฝ่าย บางคนอาจจะหึงหวงจำกัดเสรีภาพของชาวพิจิกเกินไป หรือว่าคู่ครองคนรักเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือไปสร้างปัญหาหรือความเดือดร้อนให้คุณตามแก้อันนี้เป็นไปได้นะคะ หรือเป็นไปได้ที่อีกฝ่ายอาจจะไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเข้าบ้าน ทำให้เสียเงินเสียทอง หรือว่าใช้เงินเปลืองไปกับเทคโนโลยีอันนี้เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยไปเล็งกับดาวมฤตยูเห็นไหมคะ ตรงด้านบนที่เป็นเลขศูนย์ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของคู่ครองคนรัก แล้วก็ แอดมินอยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟ การขับรถ การอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าดาววินาศเป็นเกษตราธิบดีเล็งกับมฤตยู ส่วนในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนของวินาศตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของส่วนกลางลำตัว เพราะว่าพระศุกร์เนี่ยอยู่ในลัคนาราศีตุลนะคะ ซึ่งก็เป็นเรือนมรณะนะคะ ไม่ว่าจะปวดเอวปวดหลังปวดท้องน้อยรวมไปถึงกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรในทำนองนี้จะเกิดขึ้นได้ก็หมั่นออกกำลังกายยืดเหยียดบ้างโยคะบ้างวิ่งบ้าง เพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลายความตึงเครียดลงอย่างไรก็ตามแอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ สำหรับเปอร์เซ็นต์ความดีร้ายมากน้อยโชคลาภเล็กใหญ่เป็นไปตามวาสนาชะตาพื้นดวงที่สัมพันธ์กับดาวจร แต่ละคนไม่เท่ากัน ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบมีประโยชน์โปรดช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำช่องนี้ต่อไปนานๆ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ